อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโส
กองพันปีศาจ
ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุ อะระหังอะระหัง
อาจารย์เชยกลับมาอีกครั้งหนึ่งและนำทั้งสองคนเข้าไปในถ้ำใหญ่ซึ่งมีความสว่างไสว เนื่องจากริมผนังด้านบนสูงใกล้เพดานถ้ำ มีรอยแยกของหินกว้างเกือบสิบวาโดยรอบ ซึ่งเมื่อพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าสามารถส่องแสงเข้าไปในถ้ำได้โดยไม่มีอะไรบัง และจากการสะท้อนของแสงทำให้ถ้ำทั้งถ้ำเขียวสด มีประกายแวววาวจากผนังถ้ำดังมรกต อาจารย์เชยนำคนทั้งสองขึ้นบนลานหินซึ่งซ้อนกันคล้ายบันไดใหญ่ซึ่งแต่ละชั้นสูงประมาณหนึ่งศอกกว้างห้าวา พื้นหินราบเรียบคล้ายคนสร้าง บรรยากาศเย็นสบายมีลมโชยนำเอากลิ่นดอกไม้ป่าเข้ามาเป็นระยะระยะ ทำให้จิตใจสงบอย่างประหลาด เณรก้าวตามอาจารย์เชยคล้ายถูกสะกด และเกือบจะชนกับอาจารย์เมื่ออาจารย์เชยหยุดพร้อมกับหันมาพูดเบาๆนี่คือยอดของหอยสัง เสียงของอาจารย์ฟังดูชัดถึงแม้จะพูดเบาๆก็ตาม เณรหันไปมองเบื้องล่างที่ตัวเองเดินขึ้นมาถึงกับกลืนน้ำลายเพราะถ้ำทั้งถ้ำมีสีเขียวอ่อนบ้างแก่บ้างสลับกันดังเนรมิต อาจารย์เชยหันกลับเดินอ้อมหินก้อนใหญ่ซึ่งส่องแสงเป็นประกายดังโรยด้วยกากเพชร มันเป็นหินก้อนมหึมาสีเขียวตั้งอยู่โดยลำพัง ไม่เชื่อมกับผนังถ้ำ เณรเอามือจับดูรู้สึกเย็นเฉียบมีแรงดูดนิดๆเมื่ออ้อมหินก้อนนี้ก็มาถึงปากถ้ำเล็กๆไปสู่ห้องโถงย่อมๆสว่างเย็นตา เพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องมาจากรอยแตกของผนังถ้ำและจากยอดถ้ำซึ่งทะลุเป็นวงกลมใหญ่ทางด้านขวาของถ้ำมีหินยื่นออกมาซ้อนกันเป็นรูปพระพุทธรูปนั่งสมาธิองค์ใหญ่ พระเกศจรดเพดานถ้ำ และข้างหน้าพระพุทธรูปองค์นี้มีภิกษุห่มจีวรสีกลักนั่งอยู่บนแท่นหินธรรมชาติสูงจากพื้นประมาณสองศอกอย่างสงบ ทั้งสามทรุดตัวลงกราบด้วยความเคารพ จากแสงสว่างในถ้ำและจากยอดของถ้ำซึ่งเป็นวงกลมสูงลิบ แสงอาทิตย์ส่องเป็นลำลงตรงที่ภิกษุนั่ง ทำให้ร่างในจีวรสีกลักคล้ำสว่างประหนึ่งมีรังสีขับออกมาจากกายโดยรอบ เณรไกลนั่งนิ่งตะลึงตะไล มองภิกษุรูปนี้ตาไม่กระพริบเพราะเณรคิดว่า อาจารย์ของลุงลุงนี้คงจะแก่งอมแก่เสียยิ่งกว่าลุงลุงซึ่งแก่มากอยู่แล้ว แต่ที่ไหนได้ อาจารย์ของหลวงลุงท้วมขาวศีรษะดังบาทพระ หูยาวใบหน้าและแขนที่โผล่ออกมาจากจีวรดูเต่งตึงคล้ายของคนหนุ่มอายุไม่เกินสี่สิบ นี่นะหรืออาจารย์ของหลวงลุง เณรคิด ถ้าเทียบกับหลวงลุงแล้วดูอ่อนกว่าหลวงลุงเป็นสิบสิบปี มหาสิทธิญาณรังสีเจ้าลืมตาขึ้นยิ้มน้อยๆพร้อมกับพูดภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำนี่นะหรือเณรลูกศิษย์ของเชย พูดแล้วก็มองไปที่คนทั้งสอง ใช่แล้วหลวงปู่ อาจารย์เชยพนมมือตอบด้วยความเคารพ หลวงปู่ลดมือซึ่งประสานอยู่ที่ตักมาจับหัวเข่าทั้งสองข้าง ยิ้มน้อยๆเห็นฟันขาวเป็นระเบียบ ทอดสายตาที่สุกใส ดำกลับคล้ายตาของทารกมาที่เณร พร้อมกับถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา เดินทางมาลำบากไหมเณร ไม่ ไม่ลำบากหลวงปู่ไม่ลำบาก เณรตอบตะกุกตะกักเพราะรู้สึกตัวว่าเกิดความขลาดขึ้นมาเมื่อเผชิญหน้ากับภิกษุรูปนี้ แล้วนั่นเป็นลูกศิษย์ฆราวาส หลวงปู่ละสายตามาที่นายพัน อาจารย์เชยพนมมือตอบเบาๆใช่ขอรับ แล้วอีกคนทำไมไม่เข้ามา หลวงปู่พูดเบาๆตามองไปเบื้องหน้า อาจารย์เชยมองซ้ายมองขวาอย่างสงสัย นายพันก็เหลียวกลับไปมองข้างหลังเลิกลากอย่างไม่เข้าใจ ส่วนเณรนั้นเข้าใจทันทีว่าหลวงปู่ถามถึงเจ้าเกลียงพี่ชายซึ่งคงจะตามเข้ามาในถ้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้ ทันใดนั้นปากก็พูดโพลงออกไป ไม่ได้เรียกเข้าไม่ได้หลวงปู่ อาจารย์เชยและนายพันหันมามองเณรพร้อมกันด้วยสีหน้างุนงงสงสัย เข้ามาเถอะหลวงปู่อนุญาต ภิกษุผู้เรืองเวทผู้เสียงกังวานใบหน้ายิ้มแย้ม อาจารย์เชยและนายพันใคร่จะถามหลวงปู่ว่าที่พูดกันนี่หมายความว่าอะไรแต่ก็ไม่กล้า ในจิตของเณรนั้นเห็นเจ้าเกลียงพี่ชายในร่างของเด็กน้อยไว้จุก ปักปิ่นทองประดับอัญมณีสีขาวใส่เสื้อคอกลมสีขาวรัดรูปปากรอบคอเป็นทองและขลิบริมแขนเสื้อด้วยไหมทอง มีทับสวงอัญมณีสีขาวซึ่งห้อยรั้งด้วยสายทองสะพายบ่าสองข้างมาติดกับสายปั้นเหน่งรอบเอว นุ่งผ้าโจงกระเบนไหมสีขาวสวมกำไลมือและกำไลเท้าเป็นทองเกลี้ยง มีแหวนประดับนิ้วอยู่หลายวง แต่งตัวยังกับเล่นลิเก เณรคิดในใจอย่างขันขัน เจ้าเกลียงซึ่งกำลังจะกราบหลวงปู่หันมามองเณรแวบหนึ่งยังรู้ทันความคิด เมื่อกราบแล้วก็ถอยไปนั่งด้านขวาห่างออกไป หลวงปู่ซึ่งมองตามเจ้าเกลียงเบนตามาที่เณร ยิ้มให้ยังรู้ทัน จะพาเณรมาปฏิบัติอยู่ที่นี่หรือเชย หลวงปู่ถาม พามาฝากตัวเป็นศิษย์ปฏิบัติอยู่ชั่วคราว อาจารย์เชยตอบ แล้วจะพากลับเพราะรับปากพ่อแม่เขาไว้ เมื่อเห็นหลวงปู่ไม่ตอบอาจารย์เชยจึงพูดต่อ เมื่อส่งเณรแล้วจะขอกลับมาอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน ดี หลวงปู่พูดแล้วหันไปมองในพันพร้อมกับถามว่า แล้วเราล่ะ ผมยังตอบไม่ได้เพราะยังมีภาระอยู่ ในพันพนมมือตอบ หลวงปู่ยิ้มน้อยๆแล้วหันไปทางเจ้าเกลียงซึ่งนั่งพนมมืออยู่พร้อมกับพูดเรียบๆส่วนเจ้ามีหน้าที่อยู่แล้วจงทำไปก่อนแล้วสร้างบารมีต่อในภายหลัง ทั้งอาจารย์เชยและในพันมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ เพราะอยู่ๆหลวงปู่ก็หันไปพูดกับผนังถ้ำอย่างนั้นแหละไม่เห็นมีใครสักคน หลวงปู่กับอาจารย์เชยสนทนากันเป็นภาษารามัญ แต่ถึงแม้จะไม่เข้าใจแต่พลังแห่งความเมตตาก็แผ่ซ่าน ทำให้คนทั้งสองเพลิดเพลินในการฟังคล้ายถูกสะกด ตราบจนหลวงปู่หันมาพูดกับเณร คืนนี้มาพบหลวงปู่ที่นี่ เสียงหลวงปู่กังวานยังมีอำนาจ แล้วพูดต่อโดยหันไปทางอาจารย์เชย เชยพาเณรมาพบคืนนี้ ทั้งเณรและอาจารย์เชยพนมมือรับคำ อาจารย์เชยยิ้มพร้อมกับพูดว่า เณรกับพันไปพักผ่อนเถอะ คนทั้งสองพนมมือรับคำแล้วก็กราบหลวงปู่ถอยกลับไปทางที่เข้ามา และจากหางตาของเณรเห็นเจ้าเกลียงพี่ชายยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ได้ตามออกมาด้วย เณรทำความสะอาดถ้ำและนั่งเจริญกรรมฐานสลับกับการเดินจงกรมเป็นระยะระยะ จิตใจปลอดโปร่งมั่นคง อากาศเย็นสบาย พอตอนกลางคืนก็จุดไฟโดยใช้ไม้สนเกียะซึ่งขึ้นอยู่ทั่วไปเป็นเชื้อ พอตกดึกอาจารย์เชยก็มาพาเณรไปพบหลวงปู่ตามที่ท่านสั่ง เมื่อทั้งสองกราบและนั่งลงเรียบร้อยแล้วหลวงปู่ก็เอ่ยขึ้นว่า เณรดันด้นตามอาจารย์มาพบหลวงปู่ทำไมหรือ เณรน้อยอึกอักมองหน้าหลวงลุงแล้วก็เอ่ยเบาๆ อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ก็ได้ หลวงปู่จะรับเณรเป็นลูกศิษย์ มหาสิทธิญาณรังสีเจ้าพูดพร้อมกับยิ้มด้วยความเอ็นดู หลวงปู่รับเณรเป็นลูกศิษย์แล้ว อาจารย์เชยพูดกับเณร เข้าไปกราบท่านเสีย เข้าไปใกล้ๆ อาจารย์เชยพูดต่อ เณรคลานเข้าไปใกล้แล้วก็ก้มลงกราบ แต่พอกราบครั้งที่สามและก่อนที่จะเงยหน้าขึ้น หลวงปู่ก็เอามือขวาจับหัวเณรพร้อมกับเป่าอาคมลงไป เณรรู้สึกเย็นวาบที่หัว แล้วความเย็นจากหัวก็แผ่ซ่านไปทั่วสารพางกาย การนั่งกรรมฐานของเณรพอใช้ได้แล้ว จงปฏิบัติต่อไป หลวงปู่พูดช้าๆ เณรนั่งพนมมือฟัง มนุษย์เราพูดจากันรู้เรื่อง เพราะต่างคนต่างมีสมาธิเป็นขณะขณะ หลวงปู่สอน โดยมีสมาธิในการฟัง ถ้าไม่มีก็เพราะใจไปคิดอย่างอื่นเสีย เลยไม่รู้เรื่อง เขาพูดว่าอะไร การนั่งกรรมฐานก็คือการทำใจให้แน่วในคำบริกรรมภาวนา แต่คนเรายังเป็นปุถุชน ใจก็อดคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้ จิตจะคิดก็คิดไป อย่าฝืน หลวงปู่ยิ้มเมื่อเห็นเณรมองด้วยความสงสัย แต่พยายามรู้สึกว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ นั่นคือการมีสติ เมื่อมีสติ ความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือจะเรียกว่าความฟุ้งซ่านก็ได้ จะน้อยลงน้อยลง ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งน้อยลง จนในที่สุดก็ไม่คิดอะไรสักอย่าง นอกจากคำบริกรรมภาวนา หลวงปู่หยุด และแล้วคำบริกรรมภาวนาก็หายไป จิตรวมเป็นหนึ่งโดยมีสติเป็นเครื่องกำกับ แต่ก็ยังรู้ว่ายังมีร่างกายของตัวอยู่ ตอนนี้แหละที่ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ไปยึดไปหลง เพราะอาจแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างอัศจรรย์ แต่ไม่เสมอไป บางครั้งก็ทำได้ บางครั้งก็ทำไม่ได้ เมื่อคนคิดว่าเขาเก่งกว่าคนธรรมดา หรือพยายามคิดว่าเป็นเช่นนั้น เขาก็จะคุยฟุ้งถึงความเก่งกล้าสามารถของเขา เพื่อให้คนฟังศรัทธา แต่เณรจงจำไว้ คนทำได้จริงจะนิ่งเป็นใบ้ คนทำไม่ได้ขี้มักอวดตัว เณรนั่งฟังด้วยความซาบซึ้งในคำสอนของหลวงปู่ เกิดความรักใคร่นับถือขึ้นมาในใจ ใครที่จะนั่งฟังไม่อยากไปไหน ทั้งนี้ด้วยพลังเมตตาธรรมของหลวงปู่แผ่ซ่านไปโดยรอบ บุคคลใดก็ตามที่เข้ามาในรัศมีของเมตตาธรรม บุคคลนั้นก็จะเกิดความปิติ เบากายเบาใจ ใครที่จะอยู่ใกล้ไม่อยากจากไปไหน เณรจงกลับไปปฏิบัติและมาพบหลวงปู่คืนพรุ่งนี้ หลวงปู่พูดทำลายความเงียบขึ้นมา เณรค่อยๆลุกขึ้นกราบแล้วถอยออกไป เมื่อเณรออกไปแล้วหลวงปู่ก็หันไปทางอาจารย์เชยซึ่งนั่งเงียบอยู่ อืม น่าเสียดาย หลวงปู่พูดลอยๆออกมา ริมฝีปากเม้มเป็นเส้นตรง น่าเสียดาย อาจารย์เชยทวนคำ หลวงปู่ยิ้มน้อยๆพยักหน้าพร้อมกับพูดว่า ท่านเณรบวชไม่สึก เด็กคนนี้จะเชี่ยวชาญทั้งปริยัติและปฏิบัติ เป็นกำลังเผยแผ่พุทธศาสนา ช่วยให้คนพบแสงสว่างได้อย่างมากมาย แต่ หลวงปู่หยุดนิดสายตามองไปเบื้องหน้า แต่เณรยังมีกรรมมาตัดรอนจะต้องกลับไปทางโลกเป็นแน่ เมื่อเห็นอาจารย์เชยไม่พูดหลวงปู่จึงพูดต่อ ไปสู่ความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา รบราฆ่าฟัน สร้างกรรมต่อเนื่อง หลวงปู่ส่ายหน้านิดหน่อย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคืนหลวงปู่จะเทศเป็นประจำ เณรรู้สึกประหลาดใจที่เห็นภิกษุสิบกว่ารูปมาฟังธรรมะของหลวงปู่ ทุกคนสงบไม่พูดจาทักทายกัน นอกจากยิ้มและพยักหน้าให้แก่กัน การสั่งสอนของหลวงปู่เป็นภาษาง่ายๆสั้นๆไม่ยืดยาดเยินเยอซ้ำซาก เป็นการเทศแบบชี้แนวทางปฏิบัติแล้วจะสนทนากันตัวต่อตัวเพื่อสอบจิตของแต่ละคนไป ภิกษุเหล่านี้มีดวงตาสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง อาศัยอยู่ตามถ้ำเล็กถ้ำน้อยบนดอยหอยสัง มีทางเข้าติดต่อเชื่อมโยงไปทั่ว ทุกคนปฏิบัติสมาธิอย่างเอกอุ พัฒนาจิตเพื่อความหลุดพ้น ในเรื่องอาหารนั้นฉันวันละมื้อเดียวโดยมีชาวบ้านมาส่งข้าวและผัก ซึ่งส่วนใหญ่เขาเหล่านั้นทำสวนครัวรวมกันในที่ลาดต่ำลงไป เรื่องการทำอาหารนั้นทุกคนจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันทำ อาจารย์เชยอธิบายให้เณรฟัง อาหารผักง่ายๆจะต้มก็เมื่อจำเป็น ไม่มีการปรุงแต่งให้อร่อย ถึงแม้จะใช้เกลือก็สำหรับร่างกายต้องการเท่านั้น ทุกคนจะเอาบาตรมาวางไว้ที่ของตัวตอนเย็น และมารับอาหารในตอนเช้าอย่างที่เราทำ อาจารย์เชยพูดยิ้มยิ้ม หลวงปู่สั่งว่า เณรและพันไม่ต้องไปฟังธรรมะเพราะไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจในภาษาทวาย แต่ฟังแล้วน่ะเพลินดีหลวงลุง เณรแย้ง แต่เราฟังธรรมะไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน ฟังแล้วนำมาคิดมาปฏิบัติ อาจารย์เชยพูดเสียงหนักแน่น เราอยู่ไม่นานก็จะต้องกลับ หลวงปู่ต้องการให้เณรไปพบท่านทุกคืนเพื่อท่านจะได้ชี้แนวทางให้ อาจารย์เชยพูดแล้วหันไปทางนายพัน ส่วนนายพันนั้น ท่านจะสั่งให้ไปพบเหมือนกัน โดยอาจารย์จะพาไปพบท่านเอง ทั้งสองคนนิ่งไปสักครู่ เณรก็เอ่ยถามอาจารย์เชย หลวงปู่ไม่เห็นแกหลวงลุงว่าอายุสักเท่าไร อาจารย์เชยยิ้ม หลวงลุงตอบไม่ได้ ทำไมตอบไม่ได้ เณรถาม เพราะไม่รู้และไม่เคยถาม อาจารย์เชยตอบเสียงเรียบๆเมื่อสิบปีก่อนเห็นยังไงก็อย่างนั้นไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไร แปลก เณรพูดลอยๆออกมา ถ้าอย่างนั้นเมื่อยี่สิบปีก่อนก็คงไม่เปลี่ยนแปลง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น อาจารย์เชยตอบยิ้มยิ้ม ถ้าอยากรู้ก็ถามท่านดูสิ ไม่เอาเดี๋ยวท่านดุ เณรรีบตอบ หลวงปู่ไม่เคยดุ ถามอะไรก็ถามได้ถ้าตอบได้ท่านก็ตอบ อาจารย์เชยพูดเสียงเบาๆแล้วพูดต่อ หลวงลุงไปละนะ เณรจะได้ปฏิบัติและอย่าลืมคืนนี้ไปพบท่านเอง เณรรู้ทางแล้วนี่ อาจารย์พูดพร้อมกับหันหลังกลับเดินจากไป ลุงพันว่าท่านเก่งไหม เณรถามในพัน วะ ขั้นนั้นแล้วไม่เก่งได้ไง วันก่อนยังพูดกับเทวดาเณรไม่เห็นหรือไง ในพันตอบแล้วพูดต่อ จะไปเก็บฟืนก่อนนะ เณรพยักหน้านายพันก็เดินไปตามทางข้างถ้ำ ส่วนเณรยังคงยืนอยู่นอกถ้ำ ทอดสายตาไปดูภูมิประเทศที่พระอาทิตย์สาดแสงทำให้ดูเหลืองอร่ามไปทั่ว เพลินจริงนะไม่มีสติอีกแล้ว เสียงกลั้วหัวเราะลอยมาตามลม พี่เกรียงยังอยู่หรือ นึกว่าหลวงปู่นะจับใส่หม้อโยนไปแล้ว เฮ้ยเณรนะพูดอะไร เจ้าเกลียงอุทานแล้วพูดต่อ ข้าน่ะไม่ใช่ผีนี่ข้าเป็นทาสกายสิทธิ์ไม่รู้หรือ เจ้าเกลียงตอบฉุนๆ ก็คือกันละนะ เณรยั่ว ถ้าหลวงปู่จะทำก็ทำได้ วันก่อนยังเห็นนี่ว่า <laughs> ไม่มีทางท่านไม่ทำหรอกท่านน่ะมีเมตตาธรรม ถูก แต่ถ้าไม่มีเมตตาธรรมก็จับพี่เกลียงได้ใช่ไหมล่ะ จะจับได้ยังไงวะเณร คนน่ะไม่มีเมตตาธรรมใจก็เป็นอกุศลยิ่งทำไม่ได้ เจ้าเกลียงพูด และเมื่อเห็นเณรไม่ตอบเจ้าเกลียงก็พูดต่อ เป็นไงกินข้าวกับผักอร่อยไหม ทำไมอร่อยดีนี่ เณรเถียง <laughs> มันจะสู้หมูเห็ดเป็ดไก่ แน่เฮ้ยน้ำพริกไข่เจียว เจ้าเกลียงซีดปาก อร่อยอย่าบอกใคร เจ้าเกลียงยั่ว คำพูดของเจ้าเกลียง ทำให้เณรเกิดอารมณ์อยากขึ้นมาทันที แต่แล้วก็บังคับได้พร้อมกับตวาดออกไป ยั่วพระยั่วเณรน่ะบาปเว้ย เณรได้มาอยู่กับหลวงปู่สิบกว่าวัน ทุกคืนพระทุกรูปจะต้องไปรับการอบรมร่วมกัน แต่สำหรับเณรนั้นหลวงปู่จะเรียกไปฝึกตัวต่อตัวและทดสอบจิตทุกครั้งไป ในกลางวันนั้นเณรจะนั่งภาวนา เณรจะนั่งภาวนาและทำธุรกิจส่วนตัว พอบ่ายคล้อยก็จะไปเดินเล่นกับลุงพันธุ์รอบดอยและพื้นที่ราบถัดลงไป ถึงแม้จะอยู่ในที่สูงแต่ก็เต็มไปด้วยว่านและสมุนไพรนานาชนิด มีหลายอย่างที่ลุงพันธุ์เองก็ไม่เคยเห็น เมื่อเณรปรารภเรื่องว่านให้อาจารย์เชยฟัง อาจารย์เชยหัวเราะและพูดว่า คิดอยู่เหมือนกันว่าจะให้เณรรู้จักกับหลวงพี่แสงซ่าน เมื่อเห็นเณรไม่ถามอาจารย์เชยก็พูดต่อ ท่านเป็นหนึ่งในเมืองสมุนไพรรู้เคล็ดลับการรักษาโรคภัยต่างๆไม่ว่าพระรูปไหนอาพาธท่านก็จะรักษาให้ พระที่นี่อาพาธเหมือนกัน เณรพูดลอยๆ แน่นอน ตราบใดที่ยังมีรูปขันธ์ก็ต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย การรักษาเยียวยาก็เพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ เพื่อบำเพ็ญภาวนาเสริมสร้างบารมีต่อไป และ อาจารย์เชยหยุดนิดและพูดต่อ เมื่อถึงวาระก็ต้องตายไม่มีใครล่วงความตายไปได้หรอก อาจารย์เชยพูดตามองไปข้างหน้า เมื่อเห็นเณรนั่งเงียบอาจารย์เชยก็พูดต่อแต่จะต้องปรึกษาขออนุญาตหลวงปู่ก่อน
อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโส
ติดตามกองพันปีศาจในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone Wolf Comet